สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้โจ๊กมีสูตรเนื้อย่างเสียบไม้อร่อยๆแบบนี้มาฝากนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าครับผม ก็เริ่มจากเนื้อนะครับวันนี้โจ๊กใช้เป็นเศษเนื้อจะเป็นเศษเนื้อติดมันนะครับเนื่องจากว่ามันจะค่อนข้างนุ่มนะส่วนตัวโจ๊กชอบส่วนนี้มากๆน้ำตาลปี๊บนะครับ ซีอิ๊วขาว อันนี้พริกไทยเม็ดนะครับบุบให้พอแตกนะครับเม็ดผักชีบุบพอแตกเหมือนกันนะครับกระเทียมโขก รากผักชีโขกนะครับ สับปะรดนะครับอันนี้เคล็ดลับที่เด็ดเลยแล้วก็น้ำมันพืชเล็กน้อยนะครับน้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวมีเท่านี้นะครับส่วนผสมแล้วก็มีไม้สำหรับเสียบนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากหมักกระเทียมนะครับก็คือเครื่องสามเกลอหลักๆนะครับ ใครจะโขกรวมกันก็ได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับ ลูกผักชีอันนี้ใส่เพิ่มไปนะครับน้ำตาลปี๊บ ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอย นี่นะครับ เดี๋ยวจริงๆเราต้องผสมให้มันละลายเข้ากันหมดนะครับเดี๋ยวโจ๊กจะขอใส่น้ำมันพืชในขั้นตอนนี้เลยแล้วกันเพื่อที่ว่าเวลาที่เราย่างนะครับ เนื้อของเราเนี่ยจะดูเงาฉ่ำน่าทานนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาเศษเนื้อที่เราหั่นเอานะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเสียบไม้จะได้สุกง่ายแล้วก็ทานง่ายด้วยนะครับ นวดให้เข้ากันนะครับจนน้ำตาลละลายเลยนะครับอาจจะใช้เวลานวดสัก 8-10 นาทีนะครับถ้ามีแรงนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็จะหมักสัก1ชั่วโมงแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับโจ๊กหมักไว้ข้างนอกหรือว่าใครจะแช่ตู้เย็นแล้วใส่ตู้เย็นก็ได้นะครับแล้วก็เอาสับปะรด1ชิ้นนะครับบีบลงไปเล็กน้อยแบบนี้นะครับเอาแค่น้ำนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักนิดนะครับหมักอีกสักประมาณแค่10นาทีนะครับ เพราะถ้าหมักนานเนี่ยมันจะเปื่อยเกินไปนะครับหรือว่าถ้าเราใส่น้ำสับปะรดเยอะเนี่ยจะยิ่งเปื่อยไปใหญ่นะครับแล้วเราก็มาเสียบไม้ตามชอบนะครับเวลาเสียบเนี่ยพยายามเสียบให้ขนาดมันเท่าๆกันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเอาไปปิ้งไปย่างเนี่ย มันได้สุก ไล่เลี่ยกันนะครับ แล้วก็เกลี่ยๆให้มันห่างจากกันนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับสังเกตเนี่ยนะครับ มันจะได้สุกได้ง่ายนะครับอย่ายัดให้แน่นจนเกินไปนะครับได้ออกมาแบบนี้ เตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวโจ๊กติดเตารอไว้แล้วประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาย่างบนเตานะครับใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับ ให้มันฉ่าลงไปเลยเพราะว่าเนื้อเนี่ยเราจะย่างแค่แป๊บเดียวนะครับแล้วก็ รีบเอามาทานมันจะได้ไม่เหนียวเกินไปนะครับ นี่นะครับ ย่างจนหอมสุกประมาณนี้เลยนะครับ เวลาทานเราก็จะทานกับน้ำจิ้มแจ่วซึ่งเดี๋ยวโจ๊กจะ ให้สูตรน้ำจิ้มแจ่วนะครับในคลิปต่อไป เพื่อนๆกดติดตามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยในช่องโจ๊กโจ๊กจะลงสูตรน้ำจิ้มแจ่วที่จานทานกับเนื้อย่างวันนี้นะครับเป็นสูตรละเอียดเลยแล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานนะครับเอาไปทำขายยังได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ช่องโจ๊กด้วยนะครับวันนี้โจ๊กไปแล้วสวัสดีครับ